เริ่มกันเลยนะครับนะวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับนะ วิธีการยิง ad เปิดนะครับนะแล้วก็ ad ตามนะครับแล้วก็ยิง ad ไปปิดการขายนะครับนะเบื้องต้นนะครับนะอธิบาย ad เปิดก่อนนิดนึงนะครับนะ ad เปิดนะคืออะไรนะครับนะ ad เปิดนะคือ ad ตัวแรกนะที่เราจะยิงเพื่อให้ ad ตัวนั้นนะครับวิ่งไปหากลุ่มเป้าหมายนะครับนะ แต่ไม่ได้ยิงเพื่อหวังจะปิดการขายนะครับนะแต่ว่าถ้าฟลุกเราก็อาจจะได้ข้อความในการปิดการขายนะครับนะ นะครับอันนี้เรียกว่าแบบ ad เปิดเนาะนะครับ ad เปิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยิงเป็นแบบ interest นะครับก็ ยิงข้อความใส่ความสนใจธรรมดาแล้วก็ใส่โฆษณาไปนะครับนะ เนาะนะครับนะนี่เรียกว่า ad เปิดนะครับ ต่อมานะครับนะ ad ตามนะครับนะก็จะเป็น ad ที่แบบว่า เอา ad เปิดเนี่ยนะครับนะมายิง ad เป็นแบบ retargeting นะครับนะ ad ที่เราเคยยิงเปิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นad ยิง interest นะครับนะ แล้วเราก็เอา interest เนี่ยนะครับมาทำ retargeting นะครับหรือว่ายิงแบบ custom นะครับนะ ไปยังคนที่เคยเห็น ad เปิดของเรานะครับนะ เพื่ออะไรนะเพื่อตามหลอกหลอน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เคยเห็น ad ของเราอันแรกนะครับนะคนที่เคยกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์คนที่เคยส่งข้อความนะครับนะเราก็สามารถไปทำ custom นะครับเพื่อ ไปหลอกหลอนลูกค้าเขาได้อีกทีนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับนะคือ ad ไว้ปิดการขายนะครับนะมันจะเป็น ad แบบ offer นะครับนะ ครับเช่นนะครับนะวันนี้เรามีโปรซื้อ1แถม2นะครับซื้อ3แถม5นะครับนะ เราอยากจะแจ้งไปให้ลูกค้าโดยทำการ broadcast เพื่อปิดการขายใช่ไหมครับ เพื่อเป็นการแบบว่าปิดการขายคนเหล่านี้เลยนะครับนะ นะครับนะเบื้องต้นนะครับนะ ก็ มาทำความรู้จักกับ ad เปิดก่อนเลยนะครับโดยมาที่คำว่าตัวจัดการโฆษณานะครับ ปกติเนี่ยนะครับนะเพื่อนๆนะครับนะก็ จะยิงวัตถุประสงค์โดยยิงวัตถุประสงค์ข้อความกันอยู่แล้วเนาะนะครับนะ ก็มากดคำว่าสร้างได้เลยนะครับนะ แคมเปญนะครับนะมาที่แคมเปญเนาะวัตถุประสงค์ที่เราจะเลือกเนี่ยก็เป็นแบบข้อความนะครับนะกดดำเนินการต่อก่อนนะครับ ชื่อแคมเปญยังไม่ต้องใส่นะครับผมมาอธิบายในเรื่องของตรงนี้นิดนึงครับการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญเนี่ยนะครับนะคืออะไรนะครับนะ ก็คือการเปิดเป็นแบบ CBO นะครับหรือว่า Campaign Budget Optimize นะครับนะ เปิดปิดตรงนี้มีผลอย่างไรนะครับนะก็คือ อย่างเช่นถ้าเรามี1แคมเปญนะครับ แล้วก็มี1ชุดโฆษณาแล้วก็มี1โฆษณาเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับเราอยากจะเปลี่ยนกลุ่ม เป้าหมายนะครับนะเปลี่ยนความสนใจเปลี่ยนเรื่องเพศอายุเปลี่ยนคอนเทนต์เนี่ยนะครับนะ เราก็สามารถเปิดตรงนี้ไว้รอได้เลยเพราะว่าในอนาคตเราก็ต้องโคลนจาก ad ตัวต้นแบบอยู่แล้วเนาะนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องงบประมาณนะครับ ปกติเนี่ยเราก็จะยิงงบประมาณต่อวันใช่ไหมครับ อย่างเช่นนะครับนะ เราก็ยิงไปเลยครับอย่างเช่น เราอาจจะเป็นเอาวันละ500นะครับนะ หรือนะครับนะ สมมุติ เรายิงวันละ500เนี่ยนะครับนะ เรานะครับนะสามารถเร่งให้ ad กินเงินได้นะครับนะอันนี้ก็เป็น trick ที่หลายๆคนก็อาจจะรู้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเพื่ออะไรนะครับนะ ก่อนอื่นมากดตรงนี้ก่อนครับ ต้นทุนต่ำสุดเนี่ยนะครับ เราก็เลือกเป็นคำว่าเพดานราคาประมูลนะครับนะ แล้วก็กดแสดงตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ ประเภทการนำส่งเนี่ยนะครับ ปกติก็จะเป็นมาตรฐานนะครับ ทีนี้เราก็กดแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดติ๊กคำว่าเร่งความเร็วนะครับกดติ๊กเร่งความเร็วเพื่ออะไรนะครับนะ อย่างเช่นนะครับนะเราก็ แบบเขาเรียกว่าอะไร เราอาจจะยิงวันละ300ใช่ไหมครับ เราอาจจะ test ad test ข้อความใช่ไหมครับ5วันนะครับ5วันนะวันละ300ก็เป็น 1,500 ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถ ต้องเข้าใจก่อนว่านะครับ อย่างเช่นเรายิงต่อวันวันละ300เนี่ย บางวันมันก็กินเงินไม่ครบนะครับ บางวันก็กินอยู่ที่ประมาณ250 บาท ก็คือกินไม่ครบแหละนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราก็อยากจะเร่งความเร็วนะครับ เราก็อยากไม่รอและ เอาเป็นว่าอยากให้วันหนึ่งเนี่ย เร่งกิน ad ให้หมดเลย เราอยากจะ test ผลเลยในภายในวันเดียวเลยนะครับ อย่างเช่นเรายิงเวลา500ใช่ไหม5วันเราจะ test 5วันก็เป็น 2,500 ก็คือยิง 2,500 ภายในวันเดียวเลยนะครับ นะครับ ทีนี้ก็กดดำเนินกดถัดไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับนะที่เราจะดูกันนะครับนะ ถามว่านะครับนะ ได้ inbox มาทำไมนะครับนะ เราเร่งเพื่อให้คน inbox มาทำไมเนาะนะครับ ก็คือ สามารถเอา inbox ตรงเนี้ยนะครับไปทำ custom นะครับนะหรือเอาไปยิง ad แบบ broadcast เพื่อหา offer ในการ ไปขายลูกค้าได้นะครับนะ ทีนี้ครับนะเราก็เลือกตรงนี้นะครับนะ อธิบายในเรื่องของประเภทโฆษณาแบบคลิกแบบเพื่อส่งข้อความก่อนนะครับ คลิกเพื่อส่งข้อความเนี่ยนะครับก็คือเราให้ลูกค้าทักมานะครับ แต่ว่าข้อความที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยก็คือเราทำการ broadcast ไปหาลูกค้านะครับนะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เข้าใจขั้นตอนถัดไปนะครับ เราเลือกเป็นคลิกเพื่อส่งข้อความนะครับแอปรับส่งข้อความเป็นติ๊กแบบ Messenger นะครับนะ หรือถ้าใครมี Instagram Direct ก็ติ๊ก Instagram ได้นะครับ ทีนี้ก็เลือกเพจของเรานะครับนะ ยกตัวอย่างเพจนี้แล้วกันนะครับ วันที่เริ่มต้นก็ยังไม่ต้องระบุเนาะนะครับ ทีนี้นะครับนะต่อมาที่เราจะดูกันนะครับนะก็คือเรายิงเป็นแบบ ad เปิดก่อนนะครับนะ อย่างเช่นเราก็สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ใส่กลุ่มเป้าหมายธรรมดาเลยนะครับ ตำแหน่งเลือกตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับนะ เนี่ยแล้วก็ใส่ อายุเพศธรรมดาเลยครับนะหน้าตาของเพื่อนๆมันก็จะเห็นประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเรา ยิง ad เปิดเป็นแบบ interest ใช่ไหมครับอย่างเช่นเรา ยิงสินค้าเกี่ยวกับพวกน้ำหนักนะครับเช่นน้ำหนักตัวนะครับ ในความสนใจตรงนี้นะครับอย่างเช่นเรา ใส่ไปเลยนะครับ3ความสนใจนะครับ ก็ตีไปครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็แล้วแต่งบประมาณของเราอย่างเช่นเรายิงมาละ500เนี่ยผมแนะนำนะว่าใส่ประมาณ5ความสนใจก็พอแล้วครับ เฉลี่ยเลยตกความสนใจละ100นะครับ นะครับอย่างเช่นผมใส่5ความสนใจเลยนะครับ เลือกมั่วๆเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียนาฬิกาผมนะครับนะ นาฬิกาผมมีค่านะครับ เสียเวลานะครับ ทีนี้นะครับนะก็ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับในเรื่องของตำแหน่งการจัดวางนะครับนะ เราก็เลือกตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองนะครับนะ สโคปนิดนึงนะครับนะในส่วนของคนที่ อยากจะให้ ad ของเรานะครับนะ โชว์ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับนะแล้วก็ติ๊กเลือกตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเอง นะครับปกติเนี่ยนะครับนะถ้ายิงแบบ วัตถุประสงค์แบบข้อความเนี่ยนะครับนะเราก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะนะครับว่า ตำแหน่งไหนเนี่ยนะครับตำแหน่งการจัดวางไหนเนี่ยเป็นตำแหน่งการจัดวางที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ผมแนะนำนะในส่วนตัวของผมนะก็คือกล่องข้อความ message feed วิดีโอนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นวิดีโอเนี่ย อาจจะทำ ad เป็นรูปภาพเนี่ยนะครับก็ติ๊กออกได้นะครับเหลือแต่ feed ข่าวกับกล่องข้อความพอนะครับ ใน stream ไม่เอานะครับค้นหาไม่เอา เนี่ยเราก็ติ๊กออกหมดได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ การปรับให้เหมาะสมและการแสดงโฆษณานะครับนะ ตรงนี้นะครับจะเขียนคำว่าการควบคุมราคาประมูลนะครับนะ การควบคุมราคาประมูลเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่1ใน3ของงบประมาณต่อของเรานะครับต่อวันนะอย่างเช่นเรายิง วันละ300ใช่ไหมครับเราก็ใส่ไปเลย100บาทเนาะราคาประมูลเนี่ยนะครับ การเรียกเก็บเงินก็เป็นแบบ impression นะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับแล้วก็ ต่อมาเราก็ใส่คอนเทนต์นะครับนะ เพื่อทำการเป็น ad เปิดเนาะ ad เปิดของเพื่อนๆก็อย่างเช่นอาจจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะครับนะคือยังไม่ต้องแบบแจ้งเรื่องพวกโปรโมชั่นนะครับเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยเอาไว้ใส่ทีหลังเลย นะครับ อาจจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับแนะนำสินค้าแนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำธุรกิจก่อนนะครับนะ ครับยกตัวอย่างรูปรูปหนึ่งเนาะนะครับ ไปช้าๆเลยนะครับ เทมเพลตข้อความก็ใช้ที่มีอยู่นะครับ ส่วนการกระตุ้นให้ดำเนินการเนี่ยอย่าลืมปรับตรงนี้นะครับ เป็นส่งข้อความนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีปุ่มเนาะนะครับ บางทีเราโพสต์หน้าเพจเนี่ยเราโพสต์รูปภาพเราโพสต์วิดีโอเนี่ยเราอาจจะลืมใส่ปุ่มก็ใส่ลงไปนะครับ เหตุการณ์บนเว็บไซต์อันนี้สำหรับใครที่มี sales page ใครที่มีพิกเซลแล้วใครติดพิกเซลแล้วก็สามารถติ๊กถูกได้นะครับ เพื่อทำการเก็บ lead นะครับ เก็บข้อมูลอ่ะ ทีนี้ก็กดเผยแพร่ดูนะครับ ถ้ามันขึ้นสีเขียวตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะต่อมานะครับ หลังจากที่นะครับ เราทำ ad เปิดเสร็จแล้วนะครับนะ ทีนี้ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ เราก็มาทำ ad ตามนะครับนะ ad ตาม ตัวที่2นะครับ ad ตามนะครับ เราสามารถ เลือกวัตถุประสงค์เดียวกับ ad เปิดได้นะครับนะ แต่เราอาจจะเปลี่ยน กลุ่มเป็น custom นะครับนะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเร่งความเร็วอีกแล้วนะครับนะเราก็กดมาสร้างใหม่ได้เลยเนาะ ผมตั้งชื่อแคมเปญนี้ก่อน นะครับ เปิด เพื่อจะได้ไม่งงเนาะ ทีนี้ ad ตามนะครับเราก็กดสร้างใหม่นะครับ กดข้อความนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ มาดูในส่วนของการปรับงบประมาณแคมเปญนิดหนึ่งนะครับ กดเปิดเป็นแบบ CBO นะครับ เราก็สามารถยิงต่อวันได้เลยนะครับ อย่างเช่นใส่ไปวันละ500นะครับ เลือกตรงนี้เป็นงบประมาณต่อวันกลยุทธ์ราคาแคมเปญนะครับ ปรับเป็นต่ำสุดได้นะครับนะไม่ต้องเร่งความเร็วแล้วเนาะเพราะว่า ad นี้เป็น ad ตามกดถัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับนะก็ สิ่งที่เราจะมาดูกันนะครับนะก็คือตรงนี้ครับ ประเภทการโฆษณานะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นเลือกเป็นคลิกเพื่อส่งข้อความอยู่นะครับนะ เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นทำการ broadcast แล้วนะครับ เลือกเพจเลือกอะไรให้เรียบร้อยเนาะนะครับ ส่วนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมแนะตรงนี้นิดนึงนะครับ สำหรับหน้าตาเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เลือกตำแหน่งนะครับ ก็เหมือนเดิมตำแหน่ง ที่ตั้งนี้นะครับ ผมจะไม่อธิบายเนาะว่าทำไมผมเลือกนะเพราะว่าใน EP ก่อนๆผมอธิบายไปแล้วนะครับ เสียเวลานะครับ เลือกอายุแล้วแต่สินค้าของท่านๆนะครับ สินค้าของเพื่อนๆนะครับ ว่า สินค้าของเพื่อนๆอายุเท่าไหร่นะครับนะธุรกิจของเพื่อนๆคนอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนาะเพศก็สโคปไปนะครับ ว่าจะเลือกเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ หรือว่าเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของตรงนี้ครับ มาที่คำว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับนะ เรายิง ad เปิดไปแล้วเนาะยิงเป็นแบบ interest ไปแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราก็จะเอา interest ตัวนั้นนะที่เคยเป็น ad เปิดเนี่ย สมมุติเราได้ข้อความมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาคนที่เคยส่งข้อความนั้นนะมาทำ custom ครับทำยังไงนะครับนะ ก็มาที่ตรงนี้ครับ การ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ มากดคำว่าสร้างใหม่ตรงนี้นะครับ คำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ย เราอาจจะสร้างได้จากข้างในหรือข้างนอกก็ได้นะครับนะ แต่ว่าผมแนะเทคนิคการสร้างจากข้างในเลยเนาะจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ มาเลือกคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ มาเลือกคำว่าเพจ Facebook นะครับนะ เราก็เลือกเพจของเราเมื่อกี้นี้ที่เรายิงเป็นแบบ ad เปิดไปนะครับ ในส่วนของเหตุการณ์นะครับนะ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ แม่นยำที่สุด เลือกเป็นเหตุการณ์ ผู้คนที่ส่งข้อความถึงเพจคุณนะครับนะอย่างที่บอกไปสมมติ เรายิงเป็น ad เปิดยิงแบบเป็นแบบ interest แล้วเนี่ยเราได้ข้อความมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำ custom ไปหาคนที่เคยส่งข้อความหาเพจเรานะครับนะ นะครับ ในส่วนของการรักษากลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับนะอธิบายทีละขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือ อย่างเช่นถ้าเราปรับเป็น 30 วันใช่ไหมครับ ก็หมายความว่า เมื่อ 30 วันที่แล้วเนี่ย คนที่เคยส่งข้อความถึงเพจเราเนี่ย เราจะยิง ad โฆษณาเนี่ยไปหาเขานะครับนะ แต่ผมแนะนำว่าประมาณ 30 วันถึง 90 วันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะนะครับ จะได้แม่นๆ ทีนี้ผมก็ใส่ชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับ อาจจะเป็น inbox page 30 วันนะครับ ผมขออนุญาต ก๊อปตรงนี้ สร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เนี่ยเราจะได้กลุ่มเป้าหมายเป็นแบบ custom แล้วเนาะ คนที่เคย inbox page 30 วันนะครับนะ ทีนี้ตำแหน่งการจัดวางนะครับ เลือกตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองนะครับ อย่างที่บอกไปเราก็ scope ตามต้นคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยว scope ให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ scope เพื่ออะไรนะครับนะเพื่อ เราอยากจะได้ให้ ad ของเราเนี่ยไปที่จะโชว์ตำแหน่งการจัดวางที่ดีที่สุดเนาะ มันก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรประหยัดงบด้วย save งบของเราด้วยนะครับ เราไม่ได้มีงบยิงวันละหมื่นเนาะ <laughs> เข้าใจไหม นะครับ ทีนี้ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ก็เลือกโฆษณาไปนะครับนะ ad เปิดนะครับ ad ตามก็เอาอย่าอาจจะเอาอีกรูปนึงนะครับนะหรือว่าเอาอีกคอนเทนต์นึงหรือว่าเอาคอนเทนต์เดิมก็แล้วแต่เราเนาะนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วเนาะเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับนะ ตรวจสอบการเผยแพร่ก่อน ต้องเผยแพร่ให้เพื่อนๆดูก่อนอย่างเช่นผมเอาคอนเทนต์เดิมนะครับนะ เสร็จสิ้นแล้วนะครับกดปิดตรงนี้ซ้ายบนซ้ายมือนะครับกากบาท ทีนี้เราก็จะได้ ad ตามแล้วนะครับ พิมพ์ไปก่อน ad ตาม ad เปิด ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถ้าจำไม่ได้นะครับนะก็สามารถใส่ชื่อได้นะครับนะ นะครับต่อมานะครับนะก็คือ ad ตัวสุดท้ายแล้วนะครับนะก็คือ ad ปิดนะครับปิดการขายนะครับนะก็มาที่คำว่าสร้างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องยิงพร้อมกันเนาะก็กดปิดสวิตช์ได้เลยนะครับนะแต่ว่าผมจะมาสอนทีละขั้นตอนจะได้ไม่งงไง กดเลือกวัตถุประสงค์เป็นแบบข้อความดำเนินการต่อนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับนะเหมือนอันแรกเลยนะก็คือต้องเร่งราคาประมูลนิดหนึ่งครับกดเปิดเป็นแบบ CBO นะครับ อย่างเช่นก็บอกไปแล้วเนาะอย่างเช่นเรายิงวันละพันเลยนะครับ วันละพันแม่งเลยนะครับ ตำแหน่งต้นทุนที่ต่ำสุดนะครับเลือกเป็นเพดานราคาประมูล มาตรฐานแก้กดแก้ไขตรงนี้นะครับเป็นเร่งความเร็วนะครับ กดติ๊กเร่งความเร็วกดถัดไปได้เลยนะครับนะ ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงครับปลายทางการนำส่งนะครับนะ จากที่เราคลิกเพื่อส่งข้อความให้ลูกค้าทักมาเนี่ยทีนี้นะครับเราก็จะทำการให้ เราทักไปหาลูกค้าที่เคยทักมาหาเรานะครับโดยการแจ้งพวกโปรโมชั่นนะครับนะอะไรต่างๆมากมายเนาะนะครับ ก็กดข้อความที่ได้รับการสนับสนุนเลยนะครับ เลือกเพจของเราให้เรียบร้อยเลือกเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดให้เรียบร้อยนะครับ การควบคุมราคาประมูลเนี่ยผมก็บอกไปแล้วเนาะ1 ส่วน 3ของงบประมาณของเราเช่นเรายิงวันละพันใช่ไหม1 ส่วน 3ก็คือประมาณ 300นั่นแหละนะครับตีไป กดถัดไปได้เลยนะครับแล้วก็เลือกรูปนะครับนะ เลือกรูปภาพเลือกคอนเทนต์ของเราเนาะนะครับ รูปภาพเนี่ยผมแนะนำว่าเลือก เป็นภาพผมเอาภาพตัวอย่างเลยให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ภาพตัวอย่างก็ทำไว้ให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ อย่างเช่นผมเอารูปภาพนี้นะครับ อัตราส่วนเนี่ยแนะนำว่าอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับนะเอารูปภาพนี้เลยแล้วกัน เอารูปภาพเพื่อไปปิดการขายเขาละครับ อาจจะเป็นพวกโปรโมชั่นแบบว่า สั่งซื้อเลยวันนี้นะครับนะ1แถม2นะครับนะ หมดเขตตืดตืดตืดนะครับนะจำนวนจำกัดอะไรก็ว่ากันไปถ้าเป็นแนวตัวแทนก็ อะไรนะ สมัครวันนี้นะครับรับฟรีอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ เปิดบิลวันนี้นะครับนะ แถมอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแล้วแต่เพื่อนๆจะโปรโมทนะครับนะ ชื่อภาพก็ใส่ไปนะครับ คำบรรยายแล้วก็เขียนนิดนึงนะครับแต่ไม่เกิน80ตัวอักษรครับ ส่วนตรงนี้ก็พอเข้าใจอยู่แล้วเนาะผมจะไม่อธิบายเพิ่มนะครับ ทีนี้ก็กดปิด ได้เลย นะครับแอดตัวสุดท้ายเราได้ยิงไปแล้วเนาะนะครับนะ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับนะเรามีทั้ง ad เปิด ad ตามแล้วก็ ad ปิดแล้วนะครับนะ และทีนี้นะครับนะเราก็ ผมมาแชร์อีก trick หนึ่งแล้วกันนะครับนะ ต่อมาที่ผมจะมาแชร์นะครับก็คือ เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะนะครับว่าเราจะต้องยิงอะไรนะครับ ผมขอปิดตรงนี้ก่อน สำหรับใครที่ยิง ad เป็นแล้วเนี่ยเขาก็จะง่ายเลยนะครับนะ แต่ยิง ad เป็นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้นะ <laughs> ทีนี้มันก็องค์ประกอบเยอะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับ มันปัจจัยมันหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าด้วยนะครับนะ อีก trick หนึ่งนะครับนะก็คือนะครับนะ เราก็จะยิงการมีส่วนร่วมก่อนนะครับนะ ยิงเป็นแบบ ad แบบเปิดนะครับนะ โดยนะครับนะ ยิง3วัตถุประสงค์พร้อมกันไปในโพสต์เดียว ทำยังไงใช่ไหมครับนะ แชร์ trick นิดนึงนะครับนะยิงการมีส่วนร่วมก่อนเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ได้ไลค์เมนต์แชร์นะครับนะ ประเภทการมีส่วนร่วมเนี่ยเลือกเป็นการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับนะ จากที่เราเคยโพสต์หน้าเพจไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพหรือวิดีโอมาหน้าเพจของเราก่อน รอสักครู่นะครับ ที่เราเคยโพสต์หน้าเพจกันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเคยโพสต์รูปวิดีโออะไรไร้สาระเรื่อยๆนะครับนะ วิธีการ test คอนเทนต์เบื้องต้นนะครับนะก็อย่างเช่นเวลาเราโพสต์เนี่ย เวลาเรามีผู้ติดตามเพจแบบออร์แกนิกแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราโพสต์อะไรไปเนี่ยเราก็จะได้ไลค์เมนต์แชร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ดูง่ายๆเลยเวลาเราโพสต์รูปอะไรไปอะนะครับถ้ารูปไหนนะครับคนกดไลค์เยอะที่สุดเนี่ย คนคอมเมนต์เยอะที่สุดคนแชร์เยอะสุดอะรูปนั้นนะครับควร มายิง ad นะครับนะ ต่อมาที่เราจะดูก็คือคะแนนการเผยแพร่นะครับนะมันจะขึ้นสีเขียวอยู่เนาะนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้อธิบายเพิ่มแล้วนะครับนะ โพสดูโพสหน้าเพจไปแล้วเนาะนะครับนะเลือกการมีส่วนร่วมกับโพสต์กดดำเนินการต่อเลยนะครับ ทีนี้ครับก็กลับ ปรับเป็นแบบ CBO เหมือนเดิมนะครับนะ ทำ ad เปิดนะครับโดยยิงการมีส่วนร่วมนะครับ บอก trick การมีส่วนร่วมนิดนึงนะครับนะเราสามารถได้ข้อความก็ได้นะถ้าเราฟลุกอ่ะนะครับ ได้ไลค์เมนแชร์ไม่พอสามารถถ้าฟลุกเนี่ยอาจจะได้ข้อความด้วยนะครับ เป็น trick เล็กๆนะครับ อย่างเช่นเรายิงต่อวันเลยนะครับ วันละ 200-300 นะครับ เร่งราคาประมูลเราอาจจะเร่งก็ได้เนาะคือเราอยากจะได้ไลค์เมนแชร์เร็วๆเลยเราก็สามารถเร่งได้เนาะในส่วนตรงนี้นะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ เลือกตำแหน่งการจัดวางผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะเลือกอะไรให้เรียบร้อยเลือกคอนเทนต์นะครับนะ ก็แบ่งงบง่ายๆเลยครับตามนี้นะครับ การมีส่วนร่วมสมมุติเรามีเงิน1,000นะครับนะ สรุปเลยก็คือ แบ่งไปไอเนี้ยการรับรู้แบรนด์เนี่ย 15% การเข้าถึง 15% นะครับ การมีส่วนร่วม 30% ข้อความ 40% นะครับก็พูดง่ายๆว่ายิงการมีส่วนร่วมก่อนนะครับ ให้ได้ไลค์เมนแชร์แล้วก็ยิง การรับรู้แบรนด์การเข้าถึงเนี่ยไปในโพสต์เดียวเลยการรับรู้แบรนด์การเข้าถึงการมีส่วนร่วมเนี่ยไปในโพสต์เดียวเลยนะครับ ยิง test ไปประมาณสัก7วันนะครับ ถ้าได้ไลค์เมนแชร์แบบออร์แกนิกเยอะๆแล้วเนี่ยหรือว่า จากการยิง ad เยอะๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มายิง ad แบบข้อความนะครับนะ เพื่ออะไรนะครับนะ เพื่อ หลายๆคนนะครับนะยิง ad แบบข้อความก่อนนะครับโดยที่ยังไม่มีไลค์เมนแชร์เลยเนาะนะครับ ก็จะไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับนะทีนี้เราก็ต้องมา boost ทั้ง boost โพสต์แล้วก็ boost เพจนะครับนะโดยยิงการมีส่วนร่วม นะครับ บางคนก็กด boost เพจไปสลับกับ boost โพสต์ไปนะครับแล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะครับนะ แต่ผมแนะนำว่านะครับนะ ad เปิดเนี่ยยิงว่า3วัตถุประสงค์ในโพสต์เดียวเลยนะครับถ้ามัน work เนี่ย นะครับแล้วก็มาทำ ad ปิดโดยยิงข้อความเป็นแบบธรรมดาได้เลยนะครับนะเปิด CBO นั่นนู่นนี่ไม่ต้องเร่งความเร็วนะครับนะยิงแบบข้อความธรรมดาเลยนะครับนะ นะครับนะ get ไหมนะครับถ้า get พิมพ์ get ขึ้นมานะครับนะ และทีนี้นะครับนะ มาอธิบายนิดนึงนะครับ เรายิงการมีส่วนร่วมการเข้าถึงการรับรู้แบรนด์ไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถ เอาไอ้พวกเนี้ยนะครับนะ มาทำ custom ได้ เดี๋ยวมาสอนวิธีการทำ custom เลยนะครับกดมันเลือกวัตถุประสงค์ข้อความนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับผมยิงให้ดูเลยเนาะนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะงงนะครับ สมมุติเราได้ไดเมนแชร์แล้วนะครับใน ad ของเราเนี่ย งบประมาณต่อวันยิงมาละ600ไปเลยนะครับกดถัดไปได้เลยนะครับ เลือกเพจของเราให้เรียบร้อยนะครับนะ กลุ่มเป้าหมายกดแก้ไขให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมายใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับนะ เลือกตำแหน่งการจัดวางใหม่อายุใหม่เพศใหม่หมดนะครับนะแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ย กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเนี่ยก็มากดสร้างใหม่นะครับ กดกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับนะคือนะครับนะเราจะเอาคนที่ เคยกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์เราเนี่ยนะครับนะมาทำ custom audience นะครับนะแล้วก็ยิง ad แบบวัตถุประสงค์ข้อความเนี่ยไปปิดการขายเขานะครับ ก็มาเลือกคำว่าเพจ Facebook นะครับ กดเพจหารายได้เหตุการณ์นะครับนะมาดูของเหตุการณ์ตรงนี้นิดนึงนะครับนะ เราจะเอาคนที่เคยมีส่วนร่วมกับโพสต์หรือโฆษณาใดๆก็ตามนะครับนะ การรักษากลุ่มเป้าหมายก็เหมือนเดิมครับถ้าให้แม่นก็คือ30วันถึง90วันนะครับนะ ชื่อกลุ่มเป้าหมายผมอาจจะเคยอาจจะตั้งเป็นคนที่เคย inbox เอ้ยคนที่เคยคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์30วัน custom นะครับ ตัว O ไปไหนวะ นะครับ มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะคอมนะครับ ทีนี้ก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่เลยนะครับ กดดำเนินการต่อเลยนะครับ ตำแหน่งการจัดวางก็อย่างที่บอกไปเนาะผมก็จะไม่บอกซ้ำแล้วนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็เราก็เลือกคอนเทนต์เลยนะครับนะ ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับนะหรือว่าจะสร้างใหม่ก็ได้เนาะในส่วนของตรงนี้นะครับนะก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับไม่อธิบายเพิ่มแล้ว นะครับ นะครับนะก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับนะที่ ยิง ad นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เข้ามาในตลาดนี้เนาะเข้ามาในวงการยิง ad นี้นะครับนะก็สามารถเรียนรู้และทำตามได้นะครับก็จะเกิดผลลัพธ์นะครับนะครับก็ ถ้าคลิปนี้ดีนะครับมาก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กด แชร์นะครับกด Subscribe ทาง YouTube ให้ด้วยนะครับนะ ก็ก่อนจากกันนะครับนะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนะที่เข้ามา มีส่วนร่วมมากด Subscribe นะครับนะกดไลค์กดคอมเมนต์แชร์เนี่ยนะครับนะขอบคุณนะครับที่ ยัง ให้กำลังใจกันนะครับนะผมก็มาทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาฟรีๆนะครับนะก็ ผมนะครับนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ